CRV เข้ามาใหม่ค่ะพี่ๆจ๋าใครมองหารถ7ที่นั่งเนี่ยค่ะราคาเบาๆผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 10,000 นะคะ วันนี้จัดมาให้ชม 1 คันเลย คันนี้ได้เป็นรถเข้าใหม่นะคะกับ Honda CRV 2.4 EL นะคะคันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งปี 18 จดทะเบียนปี 2019 บอดี้ตัวรถเดิมโรงงานรอบคันเลย ไมล์ใช้งานแค่แสนกลางๆนะคะ ราคา 649,000 บาทเท่านั้นบอกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยสภาพเกรด A แน่นอนค่ะ บอดี้โครงสร้างเดิมนะคะสวยๆกริบๆฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วนะคะรายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหา Honda CRV มือ 2 หรือว่ามองหารถ7ที่นั่งผ่อนเบาๆ ไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะในบริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเราค่ะ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้มาอยู่กับนุชในช่อง SUV มือ 2 กับนุชเพชรยนต์มาอัปเดตรถ 7 ที่นั่งให้ชมกันอีก 1 คันนะคะ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะกับ Honda CRV นะคะ 2.4 EL รถปี 2018.19 เป็นรถ 7 ที่นั่งราคาเบาๆเลยคันนี้นะเปิดขายที่เพชรยนต์ 649,000 นะคะไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ที่ 150,000 โลเท่านั้น ราคา 649,000 เลทผ่อนต่อเดือนแบบฟรีดาวน์เลยนะคะคุณพี่จ่ายยาวๆเลย 7 ปีนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ 11,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย และที่สำคัญลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49%เท่านั้น รายละเอียดคันนี้นะคะจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้าง และมีอะไรมาให้ใช้กับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอย้ำรุ่นน้องอีกรอบหนึ่งก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว Honda CRV นะคะ 2.4 EL เป็นตัว 7 ที่นั่งขับ 2 ราคา 649,000 นะคะ บอกกันเลยว่าป้ายแดงขายอยู่เกือบล้านกว่าแน่นอนนะคะ วันนี้จัดมือ 2 ราคาเบาๆมาให้ในสภาพน้องๆ ป้ายแดงและรถเกรด A แน่นอน ใครมองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่คิดถึงนุชได้เลยนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกระจังด้านหน้าโครเมียมสภาพสวยเดิมเลย มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full LED มาให้แล้วไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็มีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานสภาพเดิมกริบเดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมา กันชนด้านหน้าอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันตรงโป่งซุ้มล้อเห็นได้ชัดเลยคมเดิมโรงงาน และในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะได้เป็นแม็กลายสปอร์ตหล่อๆแบบนี้เลยมาให้แล้วจากเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ขอบ 18 ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะพี่ๆจ๋าภายในโป่งซุ้มล้อ นะคะเดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาหรือว่าริ้วรอยขึ้นสนิมเลยนะคะกันชนด้านข้างเดิมโรงงานค่ะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ ต้องขอย้ำเลยนะคะว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน หรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะวันนี้พามาชมตัวบอดี้โครงสร้างกันก่อนนะคะว่ารถมือสองทางบริษัทรับเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะก็สวยประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋ารับประกันให้เลยความสวยความเดิมนะคะ เรารับรถเดิมๆโรงงานมาแน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกรอบคันคันนี้นะคะก็ได้เป็น part เดิมจาก Honda ค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยนะ part เดิมจาก Honda เลยทั้งรอบคันนะคะแล้วก็มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะและที่สำคัญตัวนี้ได้ lane watch มาให้อีกด้วยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยน่าใช้ค่ะพี่ๆจ๋าใครมองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวรถ7ที่นั่ง ผ่อนเบาๆค่ะราคาอยู่ที่ 649,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 11,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย พี่ๆไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้แล้ว 4 บานกระจกรอบคัน part เดิมมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และเปิดเข้ามานะคะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะบอกได้เลยว่าเดิมโรงงานกริปสวยมาก ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดหรือว่ารอยช้ำเลยพี่ๆจ๋าเบาะเดิมโรงงานเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะ หรือว่า lane watch เนี่ยมีมาให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้าตัวรถอยู่สภาพสวยนะคะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์เลย ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวซอกประตูนะ เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ค่ะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน รับประกันให้นะคะ ความสวยความเดิม แล้วก็แผงประตูด้านข้างค่ะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ตัวน็อตเดิมเมคอาร์คเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้ด้วยนะคะ ประวัติพลิกคว่ำไม่มีมาแน่นอนค่ะพี่จ๋าคันนี้รับประกันให้เลยความสวยความเดิมนะ ซอกประตูเสาบีอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะ ไม่มีร่องรอยช้ำนะคะ แผงประตู หรือว่าแผ่นเพจสีเขียวเดิมโรงงานมีให้เห็นแบบนี้ด้วยสภาพสวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ รีบจัดได้เลยคันนี้ เป็นรถเข้ามาใหม่สภาพสวยเกรด A นะคะ เดิมโรงงานรอบคัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะเดิมโรงงานสภาพสวยแอร์ตอนหลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตมาให้อีกด้วย หลังคาเดิมโรงงานแอร์มีมาให้ทุกช่องเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าความเย็นจะไม่ถึง เบาะด้านหลังอยู่สภาพเดิมสวยเดิมแบบนี้ไม่มีช้ำกริบกริบเลยภายในตัวรถถือว่าสภาพค่อนข้างดีเยี่ยมเลยคันนี้นะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ ซอกประตูไม่มีการโดนเปลี่ยนประตูมาค่ะ เดิมโรงงานแบบนี้เรียงลงมาสภาพสวยเกรด A ด้วยนะคะ แล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเดิมโป่งซุ้มล้อเดิมๆโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน ไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมกันชนติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้ เซ็นเซอร์มีมาให้ 2 จุดด้วยโลโก้ต่างๆ อยู่สภาพเดิมไฟท้ายเดิม กระจกเดิมโรงงานนะคะสำหรับตัวนี้นะ และในส่วนของรายละเอียดตัวฝาท้ายด้านหลังนะคะ เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะคะ สวยๆ ครบๆเลย ภายในห้องผู้โดยสารนี่กว้างๆสะอาดเดิมสวยๆ ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้ นะคะ โครงสร้างด้านหลังตัวน็อตต่างๆเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้ ไม่มีร่องรอยช้ำเลยนะคะ เรียงลงมาสภาพสวย ตัวรถไม่มีเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนค่ะคุณพี่จ๋าเรารับประกันให้เลยนะคะ สวยครบจบเลยในคันเดียวรถ 7 ที่นั่งราคาเบาๆ 649,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานรอบคัน กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แอร์ตอนหลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็แอร์หลังสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ซอกประตูนะเห็นได้ชัดเลย นี่นะคะน็อตเดิมเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ ไม่มีช้ำด้วย แผงประตูก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะพี่ๆจ๋าน็อตเดิมโรงงานสวยๆเดิมๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมแบบนี้สภาพสวยเลยนะ เสาบีทั้งสองข้างค่ะพี่ๆนี่นะคะน็อตเดิม นะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ตัวเบาะนะคะ อาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยนะเดี๋ยวนุชเก็บงานให้ค่ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้สวยๆเลยนะมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะนะคะ กับตัวนี้นะภายในตัวรถนะคะแล้วก็สตาร์ทเครื่องโชว์เลยนะคะ ไมล์ใช้งาน 150,000 กิโลไมล์แท้โรงงานพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบนะคะ Fusion Control มีมาให้สั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายในตัวพวงมาลัยได้เลย จอ touch screen กล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ครบแบบนี้นี่นะคะ กล้องถอยหลังกว้างๆเห็นได้ชัดเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย Lane Watch ใช้งานได้จริงค่ะมองนี่เลยนะคะ สวยๆ ระบบ Air Auto ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้คอนโซลกลางมีที่วางแก้วนะคะ ของจุกจิกมีที่วางให้หมดเลยคอนโซลหน้าสภาพสวยเกรด A แบบนี้นะคะ รับประกันความสวยมาให้ค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้ครบจบในคันเดียวสนใจเรียบเพิ่มเติมนะคะ รีบติดต่อนุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะนี่สวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนุชมารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุชพาไปนะคะ อัปเดตเพิ่มเติมให้หลังจากปรับสภาพเสร็จนะคะ สนใจคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตนะคะ รถ7ที่นั่งเข้าใหม่สวยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ